คนถามเข้ามาหลังไมค์นะคะว่าเรียนพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยยากหรือเปล่า และมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นอุปสรรคในการเรียน และเรียนพยาบาลที่นี่ใช้เวลากี่ปี อยากมาทำงานที่สวีเดนจังช่วยหน่อยสิ มาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม 4 ข้อเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องขอปูพื้นฐานก่อนนะคะ ว่าเราเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อนนะคะ ฉะนั้นเราอยากต่อยอดในสายงานของเรานะคะ เพราะว่าเราคิดว่าตอนนี้แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นช่วงเวลาที่มันท้าทายที่สุดในชีวิตนะคะ ส่วนคะแนนเนี่ยมีคะแนนอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละเขตเนี่ยกฎมันต่างกันนะคะ เราจะเอามาเหมารวมเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะมีหนึ่งมาตรฐานนะคะที่เหมือนกัน แล้วก็บางมาตรฐานก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นกฎต่างๆของในพื้นที่หรือเขตนั้นๆนะคะ เอาละจ้ะคราวนี้มาเข้าเรื่องของเราเลยนะคะคำถามแรกนะคะว่ายากไหมใช่ไหมคะเรียนพยาบาล ก็อยากจะบอกว่า ยากไหมสำหรับเรานะคะ ถือว่า ยาก <laughs> ไม่ยากได้ไงภาษาใหม่และอีกอย่างเขาใช้ภาษาศัพท์ทางการแพทย์ทั้งนั้นนะคะ เวลาพูดภาษาศัพท์ทางทฤษฎี แล้วก็ภาษาศัพท์ทางการแพทย์นะคะ มันก็จะออกนะว่าพวกกรีกโรมันอะไรเงี้ยเป็นคำแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาก็ยังใช้กันในปัจจุบันนะคะเขาเรียกว่าภาษาทางการแพทย์นะคะ แล้วก็มีเป็นเรื่องของภาษาด้วยนะคะ อย่างแรกเลยคือภาษาที่เป็นภาษาโบราณนะคะ แล้วก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งก็เรียกภาษาทฤษฎีนะคะ เป็นทฤษฎีของนักทฤษฎีที่เขาเขียนทฤษฎีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดหรือกฎอะไรอย่างเงี้ยแนวนั้นนะคะ เป็นทฤษฎีนี้ใครเป็นคนเราต้องไปรื้อฟื้นหาทฤษฎีนั้นๆนะคะ อันนั้นคือยาก แล้วก็สิ่งที่ยากลำดับที่2ที่ตามมานะคะ ก็คือภาษาสวีเดน <laughs> มันไม่ได้ใช้ภาษาไทยไงฮะ มันก็เลยต้องยาก มันก็เลยเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นระดับที่2นะคะ ถือว่ายากพอสมควรนะคะสำหรับเรานะคะ คนอื่นอาจจะง่ายแต่เรายาก อุปสรรคในการเรียนนะคะ ก็คือเราเป็นคนที่อ่านหนังสือเนี่ยกระโดดนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า dyslexia อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นพวกสมาธิสั้นเนี่ยนะ ก็หมายถึงว่าเราอ่านหนังสือเนี่ย เราก็อ่านกระโดดข้ามขั้น ก็คือว่าอ่านหนึ่งบรรทัดแรกปุ๊บ ตาก็เลยหันมามองที่บรรทัดล่างสุดท้าย บางทีก็จับเป็นคำระหว่างหน้านะคะ ซึ่งแบบว่าไม่สามารถจับข้อความสรุปได้ อันนี้คือปัญหาหลักนะคะของเราเองนะคะ ของตัวเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝึกอ่านหนังสือที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ มีเคล็ดลับมาจากคนอื่นเขามาเราก็เลยมาอ่านบ้างนะคะ มีเขาบอกว่าให้ไปอ่านหนังสือเนี่ยที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็ อ่านก่อนสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยพยายามอ่านให้ได้สัก5นาทีขึ้นไปแนวนั้นนะคะเพื่อเป็นการฝึกสมองแล้วก็พยายามอ่านออกเสียงนะคะเพื่อเวลาเราไปพูดหน้าชั้นไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะมีการพูดหน้าชั้นเยอะมากนะคะ เป็นการเสนอ present รายงานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า รายงานถี่มากค่ะ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยรายงานสัก 4-5 ครั้งได้แนวนั้นนะคะก็ต้องแบบว่าเหมือนประเมินว่าเขาคิดยังไง เราต้องวิเคราะห์เคสไปอะไรประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าสนุกดีค่ะท้าทายแล้วก็ท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยฝึกพัฒนาตัวเองสำหรับเรานะคะไม่ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะเราคิดว่า เราควรที่จะพัฒนาตัวเองสำหรับเรานะคนอื่นก็อาจจะแบบว่าเออช่างเถอะฉันอยากใช้ชีวิตชิวๆอันนั้นก็เรื่องของเขานะคะมันก็เป็นส่วนดีของเขานะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้มองที่ใครค่ะมองเห็นตัวเองนะคะในอนาคตว่าเราอยากจะชักจูง การดูแลพยาบาลเนี่ย เป็นยังไงนะคะก็คือว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือแบบว่าอยากเป็นหนึ่งในส่วนร่วมในการพัฒนาการดูแล รักษานะคะในที่นี่เขาจะเรียกโหวตเนาะอยากเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของการพัฒนา ในทางด้านการดูแลการพยาบาลนะคะ เพราะว่านะคะเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นด้วยมันจะจดเป็นสถิติมันจะจดเป็นรายงานนะคะว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างในองค์กรหรือว่าภายในประเทศองค์กรนี้เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนปัญหาเดิมในปัญหาเก่าไหมอันนี้ ทุกปัญหาเนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนานะคะพัฒนาขึ้นไปนะคะทำให้มันดีขึ้นหรือว่าทำให้มันเหมือนเดิมนั่นมันอีกเรื่องนึงแต่สำหรับเราเราคิดว่ามันต้องทำให้มันดีขึ้นมันขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะคะและโอกาส อย่างแรกเนี่ยอุปสรรคอย่างแรกก็คือ ภาษา แล้วก็อย่างที่สองนี่ก็คือสถานการณ์การเงินของตัวเองนะคะจะลดน้อยต่ำลง จะไม่ได้มากอย่างที่เราทำงานนะคะก็คือว่ารัฐบาลจะช่วยนะคะสถาบันการเงินของตัวเองนะคะที่เงินเนี่ย ทางรัฐบาลสวีเดนเนี่ยเขาจะมี หน่วยสนับสนุนผู้ที่เรียนนะคะก็คือว่าเขาจะให้เงินช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะที่แบบว่าค่าหนังสือค่ากินคุณจะไปทำอะไรก็ได้เรื่องของคุณนะคะ เงินนี้ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาพื้นหลังนะคะที่คุณเคยได้รับมาจาก ประเทศเก่าของคุณนะคะก็คือว่าจาก ต้นทางของคุณนะคะว่าคุณเคยศึกษามาในระดับไหนนะคะถ้าคุณมีการศึกษาสูงนะคะคุณก็จะได้เงินช่วยเหลือเนี่ยต่ำนะคะแต่ถ้าคุณมีการศึกษาที่แบบว่าน้อยกว่านะคะคุณก็จะได้เงินที่ช่วยเหลือมากขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรไม่ทราบนะคะแต่เราถามเองได้จากปากของเราเองแล้วก็ได้ยินจากหูของเราเองนะคะว่าเธอเอาอะไรมาตัดสิน มันหนหวยเขานะคะ เราก็เลยต้องถามนะคะ เขาก็เลยให้เหตุผลมา ซึ่งเราก็ต้องยอมศิโรราบนะคะ เพราะว่ามันคือเหตุผลของเขาอะ ถ้าเราพอใจเราก็เอา แต่ถ้าเราไม่พอใจก็คือว่าเราก็ปฏิเสธไปแนวนั้นนะคะ แต่เราก็โอเค ก็ยอมรับ <laughs> ดีกว่าไม่ได้ แล้วก็ส่วนเรื่องที่ว่าจะเรียนพยาบาลที่เนี่ยเรียนกี่ปีนะคะ แล้วก็อยากทำงาน ทุกคนเนี่ยอยากมาทำงานที่สวีเดนนะคะ ก็คือว่าอยากย้ายประเทศนะเนาะจะทำยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็รอคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ยาวเกินไป เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ชอบ <laughs> โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าสนุกสนานเพลิดเพลินในการฟังนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จะพยายามทำให้นะคะ ในสิ่งที่มันคลิกกับเราด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้น่าสนใจในการทำเนาะ แล้วก็มันจะได้แบบว่ามันลื่นไหลด้วย แล้วก็เป็นความรู้ของเราด้วยแนวนั้นนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะคะ ไปกระทบกระเทือนจิตใจใครอย่างเงี้ยเราก็ขออภัยนะคะ เรามาแชร์ในสิ่งที่เรารู้ด้วยตัวเองนะคะเขาเรียกประสบการณ์นะ เราก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ